มิกเซอร์ Kevlar Mini Series นะครับ ฟังก์ชันครบ ราคาไม่แพงมาก คือมันเป็นซีรีส์เริ่มต้นของใครหลายๆคน หลายๆอย่างเขาเหมือนกันทั้งซีรีส์นะ แต่ว่าจะต่างกันที่ช่องไมค์ สวัสดีครับ พี่โปด้วยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โซนมิกเซอร์นะ วันนี้เราจะมาดู มิกเซอร์ Kevlar Mini Series นะครับ ก็สำหรับมิกเซอร์ของตัว Kevlar เขาก็จะมีหลายรุ่นหลายคลาสของเขาเนาะ ตอนนี้เรามาดูที่ mini series กันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวอย่างที่เราเห็นเนาะที่เรียงกันอยู่นี่ ตัวนี้นะครับมินิสี่สิบ Kevlar mini สี่สิบ ceflar mini หกสิบ ceflar mini แปดสิบ แล้วก็ ceflar mini หนึ่งสองศูนย์ ซีรีส์มินิเนี่ยก็คือมีลูกค้าขอมาเยอะกันมากว่าอยากให้รีวิวซีรีส์นี้ คือมันเป็นซีรีส์เริ่มต้นของใครหลายๆคนนะ เวลาเริ่มเล่นเครื่องเสียงใหม่ๆอาจจะลองหยิบตัวซีรีส์นี้มาก็คือฟังก์ชันครบราคาไม่แพงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ในซีรีส์นี้ก็ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ตัวฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจะเหมือนกัน แต่จะต่างกันที่ตัวช่องไมค์นะ สำหรับตัวมินิสี่สิบเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ ช่องไมค์อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับงานใช้ในบ้านเล็กๆ เสียบไมค์ลอย สอง ตัว ไมค์สายอะไรประมาณนี้กีตาร์สักตัวอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยครับ ก็ครบๆ ถ้าขยับมาหน่อยอยากได้ช่องเยอะขึ้นก็ขยับมาที่ตัว หกสิบ ก็จะมีทั้งหมด หก ช่องไมค์ ตัวนี้ก็จะถ้าเกิดว่าเราได้ต่อเพิ่มขึ้น อาจจะมีกีตาร์หลายตัว ไมค์หลายตัว ก็ตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าขยับไปอีกก็มินิแปดสิบ มินิแปดสิบ ก็มี แปด ช่องไมค์ตามชื่อเขาเลยนะ แต่ถ้าจะให้ครบจริงๆเลยมินิหนึ่งสองศูนย์ สิบสอง ช่อง เสียบกองไฟฟ้าได้เลย เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าหน้าตาเขาเนี่ย เราจะหยิบตัวไหนมาดี เอาเป็นตัว แปดสิบ เอ้ย หกสิบ แล้วกัน สำหรับตัวมินิหกสิบ นะครับ อย่างที่เราเห็นเนาะหน้าตาในส่วนของฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ตรงนี้ หลายๆอย่างเขาเหมือนกันทั้งซีรีส์นะ แต่ว่าจะต่างกันที่ช่องไมค์เดี๋ยวอย่างแรกเรามาดูกันก่อนเลย ตัวหน้าตาขอบเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ขอบแดงเป็นพลาสติกนะทุกคน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นขอบดำนะครับ ส่วนตัวไอ้ตัวขอบพลาสติก แต่ว่าตรงกลางเขาเนี่ยเป็นเหล็กเลยนะ อันที่เราเห็นกันตรงนี้ สีดำก็เป็นสีแบบสีดำด้านนะครับ ตรงนี้ก็มีช่องระบายอากาศ แล้วก็มีจุกรองด้านล่าง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสวิตช์แล้วก็ช่องเสียบไฟ เอ ซี นะครับ ตัวช่องไมค์ก็จะเป็นแจ็คแบบ combo jack นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม gain เพิ่มลดเสียงก็คือขยายสัญญาณขาเข้านะครับ แล้วก็มี อี คิว สาม band High Mid Low ตัวนี้ก็ปรับกันได้เลยแล้วแต่ความชอบของแต่ละช่องไมค์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปล่อยไปที่ช่อง aux volume ของ aux ในช่องนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเอฟเฟกต์ถ้าเกิดว่าเราเสียบไมค์ช่องนี้แล้วเราอยากได้เอฟเฟกต์ก็หมุนที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วค่อยไปปรับอีกที ส่วนในการใช้งานแบบละเอียดถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยว ขอกันมากันเยอะๆใต้คอมเมนต์นี้เดี๋ยวให้พี่ผองทำให้ดูอีกทีครับ แล้วก็ตรงนี้ปุ่ม pan ซ้ายขวานะครับ แอล อาร์ ฝั่งนี้ก็ L ฝั่งนี้ก็ R นะครับ แล้วก็ปุ่ม mute มีปุ่ม mute มาให้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ดีๆนักร้องเขาอาจจะวางไมค์เผื่อเราดึงสไลด์ไม่ทันแล้วก็กดปุ่มนี้ mute ได้นะครับ ก็จะมีไฟสถานะบอกเลยสัญญาณ แล้วก็สไลด์เพิ่มลดเสียง สไลด์ลื่นเลยนะครับ ไม่ได้หนึบไม่ได้อันนี้เลย ก็จัดว่าใช้ง่าย อย่างที่เห็นผมเลื่อนให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ Tape Input Tape Output แอล อาร์ แอล อาร์ เหมือนกันสองฝั่ง ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันไฟ สี่สิบแปด โวลต์ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ใช้งานกับพวกไมโครคอนเดนเซอร์อะไรก็กดได้เลย ตัวนี้ก็เป็น phone phone ตรงนี้ก็อย่างชื่อที่บอกเลยเป็นรูปหูฟัง ก็เสียบหูฟังเป็นมอนิเตอร์นะครับ เวลาเรามีหน้าเครื่องตัวนี้ ตรงนี้ก็เป็นตัวหน้าจอ แอล อี ดี ของตัว Effect นะครับ Effect เขาก็จะมีให้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า เสียงนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้นะ จะใช้งานตัวไหนเราค่อยเลือกอีกที ตัวนี้ก็จะเป็นพารามิเตอร์ เวลาเลือกปุ๊บก็หมุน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 หา เอาตัวไหนก็ค่อยกดลง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปรับระดับสัญญาณของตัว Effect นะครับ Effect Send อ่ะเมื่อกี้เราลืมไล่ตัว Output ฝั่งนี้ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นช่อง aux นะ ถ้าเกิดว่าเราได้เสียบข้างนอก หรืออยากต่อไปตัว ตัวลำโพงมอนิเตอร์ตัวอื่น แล้วก็ใช้ช่อง aux ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มีช่อง Effect Return ให้มี Mix Out เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็เป็นแบบ Jack Phone นะครับ Balance Unbalance ตรงนี้นะ แอล อาร์ เลย ส่วนตัวนี้ก็ Effect ที่เราพูดไปเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ ยู เอส บี ครับ เสียบเปิดเพลงได้ แล้วก็มีปุ่มควบคุม เล่นเพลง หยุดเพลง เพลงก่อนหน้า เพลงถัดไป แล้วก็ตัวนี้ปุ่ม ถ้ากดค้างไว้จะเป็นปุ่มบลูทูธนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี อี คิว ให้ทั้งหมด เจ็ด band ตัวนี้แล้วแต่ความชอบเลย อยากได้เบสหนาเบสนุ่ม เสียงร้องชัดก็ลองดึงขึ้นดู หนึ่งจุดสอง เค อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็มี อี คิว ให้ เจ็ด band แล้วก็ตรงนี้จะเป็น volume ของช่อง aux volume ตรงนี้ก็คือของช่องตรงนี้นะครับ Return volume ตรงนี้ก็ของช่องตรงนี้ เวลาเราจะปรับเพิ่มลดก็ตรงนี้ได้เลย แล้วช่อง phone ตัวนี้ก็คือหูฟังที่บอกว่าเป็นของช่องตรงนี้ แล้วเราปรับเราก็เพิ่มขึ้น แล้วเวลาเราเปิดเพลงตรงนี้ก็จะเป็นไฟ วี ยู วิ่งขึ้นวิ่งลงให้เห็นนะครับ ในส่วนของสไลด์เขาก็จะแบ่งสีมาให้ตัวเอฟเฟกต์ก็ก็คือเราเห็นไงตั้งแต่ช่องไมค์แล้วนะครับเอฟเฟกต์ตัวสีส้ม เราเพิ่มสมมติว่าเราเสียบไมค์ที่ช่องหนึ่งเราเพิ่มตรงนี้ไว้ปุ๊บแล้วเราก็มาเปิดตรง Effect Send ตรงนี้ อาจจะขึ้นสักครึ่งหนึ่งแล้วก็มาเพิ่มเสียงตรงนี้นะครับของเอฟเฟกต์ แล้วก็ตัวสีฟ้าตัว Tape Input ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องของ อาร์ ซี เอ เวลาเพิ่มลดก็ค่อยดึงขึ้นดึงลงได้ แล้วตรงนี้ Main แอล อาร์ ก็จะเป็นตัวเพิ่มลดเสียง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับ ตามช่องตรงนี้ โอเคครับสำหรับหน้าตาแล้วก็ส่วนของฟังก์ชันต่างๆ เราก็ดูกันครบแล้ว ถ้าอยากให้ทำคลิปสอนใช้งานก็ทักบอกกันอีกทีนะครับในคอมเมนต์ตัวนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเอาตัวนี้ไปเก็บไว้ก่อนแล้วเรามาบอกราคากัน สำหรับตัว Kevlar Mini นะครับ mini series เริ่มต้นที่ ตัว Kevlar mini สี่สิบ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มินิหกสิบ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวมินิแปดสิบ นะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเป็น แปด ช่องไมค์นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่สุดเลยมินิหนึ่งสองศูนย์ ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ช่องเหลือๆ ถ้าซื้อก็ตัวนี้นะหรือไม่ก็ตัวนี้ ช่องเหลือดีกว่าไม่พอนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าสนใจสั่งซื้อทั้งหมดนี้เลยนะครับ ถ้าสั่งซื้อในเว็บตอนนี้จะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ลองเข้าไปเช็คกันดูในเว็บได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ